Welcome to Mobile Legends!
มันเผาแรงปะ <laughs> มาใช่ปะ แล้วก็เผาต่อ เว้ยแรงอยู่นะ
First Blood. Great play!
จะตายแล้ววะ
An enemy has been slain.
เฮ้ยเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันจะตายแล้วน่ะ
An enemy has been slain.
เผาเผา
An enemy has been slain.
<laughs>
Battle spell in cooldown. An ally has slain the turtle. You have slain an enemy.
เฮ้ยไป มันนักเผานักทำลายล้างไง <laughs> มันน่า
他の奴らの気にしてる暇はねえ。
วิ่งหายเลย กูหายเลย
You have been slain. Double kill.
เผาอย่างเดียว
Control.
โฟเวียไปไหนวะ
An enemy has been slain. An ally double kill. Slain the turtle.
อ๋อถ้าเผามันก็ได้ตังค์เหรอ มันทำ damage ใส่ป้อมได้ใช่ไหมถ้าเผา
Enemy double kill. Sorry.
พี่โหดเกินเลย พี่โหดเกินเลยนี่ <laughs> มันไปไหนวะ มันไปล่างเลยอะ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
Good game.
หรือว่ามันรำคาญพี่เปล่าวะ เอ้ย เอ้าทำไมมันระเบิดเร็วจังอะ ยังไม่ได้กดอะไรเลยนะ
Thank you.
ช่วยด้วย ว้า เอ้าเอ้า
You have
โฟเบียนไปล่างเดี๋ยววะ
Ult is ready.
Battle spell in cooldown.
โฟเวียสบอกกูไม่อยู่แล้ว
Your team
มาแล้วมันมาแล้ว
このサイボーグの体
The enemy has slain the turtle.
โอ้โห มันเผาแรงนะดูดิ
An enemy has been slain.
ทำเป็นเล่นนะ เฮ้ย
You have slain an enemy.
แรงจัด เฮ้ยมันโดดมันโดดมันโดด ช่วยด้วยช่วยด้วย
Slain an enemy. Shut down. An enemy has been slain.
อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย ป่าอยู่กลางนะ ล่างหนึ่ง
Ult is not ready. Ult is not ready.
ตัวเผาอยู่เนี่ย
Your team destroyed a turret.
เฮ้ย อีโก้ดิเก้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Killing spree.
โอ้ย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  เฮ้ยตอนนี้
Ult is ready.
炎で包んでやる。
Your team destroyed a turret.
เฮ้ยไอ เฟียมึงไกลกันนะ
Retreat. Ally has been slain.
โอ้ โหมึงขึ้นไปนู่น มึงก็เอาเกิน
虫が多いな。
เอาอุ้ยนะ
俺が焼いたやつの燃えかす
มันเป็นนักเผานะมันไม่ใช่นักดับเพลิงนะ เฮ้ยไม่ดีแล้วอันเนี้ย อันนี้ไม่ดี
Ult is not ready.
อันนี้ถอยดีกว่า
Initiate retreat. Your team destroyed a turret. Initiate retreat.
悪を焼き尽くしてやる。
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยยังไม่ตายเอ้ย
温めましょうか。
เขา ตัวแม่งปั่นดีกว่า
Battle spell in cooldown.
憎しみがこの炎を強くする。
โหหาเอ้ย
ジェバシークエンススタート。
วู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  วูโอ้ยยังไม่ตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไม่ตาย โอ้โหเหลือเลือดข้อหนึ่ง
Your team
เผาตายหมดอะ ไอ้เหี้ยตายโคตรยากอะ
Your team destroyed a turret.
โอเค เออ
Victory!
วนเวียนอยู่ตรงนี้นะทุกคน
俺様に。
เออ เริ่มเล่นดีขึ้นแล้ว ตอนหัวค่ำเล่นไม่ได้เรื่องเลย